สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวตัว ไมค์ Boya WM four Mark two ตัวนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้ดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะมาเปิดกล่องตัว Boya WM four Mark two นะครับอ่าเราไปดูกันว่าตัวนี้ในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับ ไปแกะกัน นี่นะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นกล่องเก็บตัวไมค์นะครับ คุณภาพอย่างดีนะครับ เราไปเปิดดูข้างในกันครับ เปิดออกมาก็จะมีตัว transmitter ตัวรับตัวส่งนะครับ นี่มีสองอันนี้ แล้วก็ข้างในนะครับ เขาก็จะให้เป็น hot shoe ตัวนี้นะครับ ไว้ติดกับตัวหัวกล้องนี่นะครับ แล้วก็มีสาย ตัวไมค์นะครับ ไมค์ไว้ติดปกเสื้อนะครับ ไว้พูดติดปกเสื้อ เวลาออกไปถ่ายข้างนอกครับ ไม่ต้องถือครับ ก็ติดปกเสื้อ แล้วก็ตัว receiver เหน็บไว้ที่กางเกงนะครับ อ่า ก็มีตัวอันนี้ต่อ อันนี้สองหัวนะครับ สองขั้ว อันนี้จะต่อไมค์กับตัวกล้องนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวสามขีดอย่างนี้นะครับ ตัวสามขีดอย่างนี้ จะเป็นตัวที่ต่อกับตัวโทรศัพท์นะครับ ต่อตัวรับนะครับ อันนี้ต่อกล้อง ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ เรามาดูตัวเครื่องกันครับ อันนี้จะเป็นตัว transmitter นะครับ ตรงหัวอันนี้จะเป็นช่องต่อไมค์นะครับ แล้วก็เป็น line in line in เอาไว้สำหรับต่อไมค์จากอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เพื่อรับสัญญาณเข้าไปที่ตัวกล้องตัว receiver ตัวนี้ที่ติดกับกล้องนะครับ อ่า เราก็จะสามารถเหมือนกับเรามีไมค์เพิ่ม เราสัมภาษณ์แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับ เราก็เอากล้องเอาไมค์ครับ เสียบตรงนี้เป็น line in ต่อเข้าไปเพื่อคุยกับเขาได้นะครับ ไมค์อีกตัวหนึ่งได้ อ่า ตัวนี้จะใช้ถ่านหนึ่งก้อนนะครับ เป็น เป็นถ่าน เอ เอ หนึ่งก้อนนี้นะครับ ไซส์ทั่วไปมาตรฐานครับ สามารถซื้อหาได้ง่ายๆ แล้วก็ข้างๆนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด แล้วก็เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่เหน็บข้างหลังนี้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ นี่ ให้เราพลิกมาเป็นอย่างนี้ก่อน แล้วก็ใช้อุ้งมือครับ นี่อย่างนี้ อุ้งมือ ดันตัวดันเข้าไป ตามลูกศรครับ ลูกศรชี้ขึ้นให้เราดันขึ้นครับ อ่ะ ดันแค่นี้ ออกแล้วนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะ นี่แค่นี้ออกแล้ว ทีนี้เราไปดูตัว receiver กันที่ต่อกับตัวกล้องนะครับ ไป อ่ะ อันนี้จะเป็นตัว receiver นะครับ ต่อกับตัวกล้อง นี่ ก็จะมีตัว อันนี้มี line out กับหูฟังนะครับ ตัวหูฟังเอาไว้ต่อเพื่อฟังเสียงนะครับ ว่าตัวส่งสัญญาณเข้ากล้องหรือเข้าตัวรับหรือไม่นะครับ ส่วนตัว line out เอาไว้เสียบต่อสายกับตัวกล้อง อ่า แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นเหมือนกันครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเพิ่มเสียงลดเสียง ก็ตัวนี้สามารถเอาออกได้ เช่นกันครับ เอาใช้อุ้งมือดัน กึดออกแล้วเห็นไหมครับ ง่ายก็นี่ครับใส่เข้าไปได้แล้ว เราก็ดันออก แล้วก็ดันออกใช้อุ้งมือนะครับ ดันกึดออกแล้ว แล้วก็เสียบกับตัว ใส่ขั้วตัวฮอตชูเข้าไปได้นะครับ อ่านี่เรียบร้อยครับ นี่ครับต่อเข้าไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราไป test ไมค์กันครับ
นี่นะครับเป็นเสียงทดสอบจากตัวไมค์ Boya WM สี่ Mark ทู นะครับตัวนี้นะครับคุณภาพเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับอันนี้เป็นเสียงจากตัวไมค์นะครับไม่ใช่เสียงจากตัวกล้อง ก่อนหน้านี้จะเป็นเสียงจากตัวกล้องทั้งหมดนะครับเรามาดูคุณภาพเสียงกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเหมาะสำหรับการเริ่มต้นถ่าย Vlog ถ่าย YouTube นะครับ สำหรับท่านใดที่ มีงบจำกัดนะครับสามารถใช้ตัวนี้ในการเริ่มต้นการถ่าย YouTube Vlog ได้นะครับหรือว่าใครใช้ในการวิดีโอคอลคุยกันประชุมงานกันนะครับก็สามารถใช้ได้เพื่อให้คุณภาพเสียงในการพูดนะครับคมชัดมากกว่าเดิมราคาก็ไม่แพงครับตัวนี้เป็นราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับตัวรุ่นอื่นๆแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสามารถอยู่ห่างกับตัว receiver ที่ติดกับตัวกล้องนะครับได้ประมาณยี่สิบห้าเมตรสมมุติเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับเราก็เดินไปทำนู่นทำนี่เสียงก็ยังเข้าอยู่นะครับรัศมีไม่เกินยี่สิบห้าเมตรนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ